เฮ้ยเห็นปะเห็นปะเฮ้ยมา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 เสียมเสียมเขาเรียกเสียมหรือจอบวะ ค้อนค้อน อุ้ย ไม่ทันแน่ๆเลย ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟานะคะในช่อง farpond Channel ค่ะ วันนี้ทุกคนฟาจะมาเล่นเกมอีกแล้วนะคะ Dad Showdown บอกได้เลยว่าเกมเนี่ยเป็นเกมที่แบบโคตรตลกเลยจะบอกให้นะ อะไรก็ไม่รู้ รู้สึกว่าแบบยุ่งยากจังเลย <laughs> ฟาเล่นเกมนี้รู้สึกว่าสนุกดีตลกดีนะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่นทุกคนได้ดูนะคะ บอกได้เลยว่าเกมนี้เป็นเกมฟรีใน Steam นะ เออ ถ้าใครอยากลองเล่นก็อ่ะหาได้ใน Steam เนาะเอาล่ะ เรามาเริ่มเล่นเกมกันดีกว่าจ้า เราสามารถเลือกได้นะคะว่า เฮ้ย เราอยากจะเป็นสีอะไรอะไรยังไง เราจะเป็นสีแดงก็ได้ แค่ทำอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็เป็นสีแดงได้เลย แล้วด่านคือมันมีหลากหลายด่านมาก คือสามด่านนั่นเองนะคะ ก็มีด่านนี้ช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็แบบด่านนี้ แล้วก็ด่านนี้นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะลองเล่นด่านนี้ก่อนละกันเนาะ โอเคปะเอาล่ะ เอาไหนดี เอาไหนดี เอาเนี่ยอันนี้ดีกว่าเนาะ ไป เอาล่ะทุกคน แล้วก็แค่จะต้องทำการหยิบ รถเข็นแล้วก็ วิ่งไปโลดเลยจ้า คือมันจะมีแบบว่าอุปสรรคนะ นี่เลยเห็นไหม แล้วก็แค่ต้องหลบหลีกอุปสรรคแบบนี้นะคะ วิ่งไป วิ่งไป เอาวิ่งไปอ่ะอ่ะอ่ะระวังอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง อุ้ย เห็นไหมเห็นไหมปะ มันก็จะเป็นอุปสรรคแบบนี้ แล้วก็แค่หยิบ แล้วก็ไปตามลูกศร อ่ะ ขึ้นทางนี้ดีกว่า เอ้า ชนชนชนไปให้หมด อ่า ทุกคน ฟ้าก็ผ่าน ตอนนี้มาแล้วจ้า อุ้ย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  เฮ้ย มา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 เฮ้ยมามามา มา เอาล่ะ ทำไงอ่ะ อ๋อเราจะไปยังไง อ๋อ แหม เมื่อกี้นี้ก็นะ เราต้องหลบหลีก วู้ โอเค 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 เราก็แค่ต้องเข็นรถเข็น เขาให้กระโดดมาแต่เราก็คือวิ่งชนไปเลยจ้ะ อ้าว มามามา โอเคค่ะทุกคน เราก็วิ่ง เราก็ต้องระวังน้ำด้วยนะ เออ น้ำเนิ้มอะไรเงี้ย คนทีนี่คือปิวกระเด็นเลยนะ
Oh no!
เส้นชัยแล้วจ้า วูวูวูเส้นชัยก็จะเป็นแบบนี้เลย ต่อไปเราจะเป็นสีม่วงดีกว่าเนาะ เราจะเล่นด่าน ด่านนี้ดีกว่า เป็นด่านช้อปปิ้ง สนุกมาก ตลกมากด้วย เราแค่หยิบรถเข็นใช่ปะคะ แล้วก็เราก็ต้องซื้อของตามที่มันสั่งไว้เนาะ ก็จะมีค้อน ยังไงอะ อ๋อโอเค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  อ่ะอ่ะมีมีนี้ด้วยนะ อ่ะอ่ะอ่ะวางรถเข็น <laughs> วางรถเข็นก่อนอ่ะโอเค แล้วก็ไปหยิบอันนี้มาแล้วก็วาง แล้วก็หยิบหยิบรถเข็นหยิบรถเข็นหยิบรถเข็นด้วยคน เขาจับเวลาประมาณสามนาทีทุกคนอ๋อเอาเจอแล้วเจอกระติกน้ำแล้ว โอเคกระติกน้ำวาง อ๋อกล่องแดงนี่ไงกล่องแดงก่อนเลย โอเคกล่องแดง กล่องแดง ได้แล้วโอเค สองนาที เรามีไม้ไหมไม่มีไม้ใช่ไหมเราต้องไปทางนี้ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ ซื้อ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 อะไรอ่ะ นี่นี่นี่เจอแล้ว โอเค หมวกอันอยู่ไหนอะ หมวกอยู่ไหน ฉันหาหมวกไม่เจอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ วิ่งหาหมวกแบบวิ่งหาหมวกแบบเค เราก็แค่วิ่ง อยู่ไหนวะเสียมเสียมเขาเรียกเสียมหรือจอบวะ <laughs> เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะนี่ อืม หาที่เรือนเพาะชำนะคะ เผื่อจะเจออะไรอย่างงี้อ๋อนี่ไงนี่ไง โอเคทุกคนครบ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 พอครบแล้วใช่ปะ แล้วก็แค่ไปที่แคชเชียร์ โอ้ พอเวลาจะหมดก็จะลนอย่างนี้นะคะทุกคน โอเคโอเคโอเค ช้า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  ค้อนค้อน อุ้ย ไม่ทันแน่ๆเลยแอง และ เจ็ดวิ หาค้อนไม่เจอ ค้อนอยู่ไหนอะ แกฉันแพ้ หาคนไม่เจอนึกว่าครบแล้วอะเอาละค่ะทุกคนฟ้าก็เล่นประมาณสองด่านเนาะเออเดี๋ยวค่อยมาเล่นที่เหลือให้ทุกคนได้ดูนะคะเดี๋ยวจะมาแก้มือด่านเมื่อกี้ด้วยเนาะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe กดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้ภาพนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ